สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเบเชอนนะคะ วันนี้จะพามาหาของฟรีนะ เข้าแบบตามเราเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ของฟรีชิ้นนี้แจกเพียง 5,000 ชิ้นนะคะ อย่างแรกก็ให้เข้ามานี้นะคะ ชื่อมันจะมีอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ให้เก็บพวกสติกเกอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ให้ครบ10อันค่ะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สติกเกอร์แบบนี้พอเก็บถึง10อันแล้วเนี่ย ก็ให้กดคำว่าบอลลูนค่ะ แล้วก็พอได้บอลลูนเนี่ยให้ออกเกมเข้าใหม่นะคะ และให้มาตรงนี้ค่ะ ชื่อมันก็จะมีด้านบนนะ และให้เก็บสติกเกอร์ครบถึง20อันนะคะ และพอทีเนี้ยเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะมีขึ้นเคมาค่ะ ให้ไปที่ภารกิจก่อนนะ UGC Limited Bye เก็บ